เอาไม้แห้งเนี่ยมาวางเอาไว้ แล้วก็ดึงเชือกที่คล้องกับ เลื่อยหมายถึงเลื่อยจริงๆอะ <laughs> เลื่อยมืออันใหญ่ๆที่เอามาแกว่งกันอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะครับ ก็มี drifter ชื่ออะไรเนี่ยสรุป <laughs> ตรงนี้นะครับผมเห็นตอนแรกอะผม part แรกผมเห็นเป็นตัว D ใช่ไหมก็เลยอ่านเป็นบูดี้ทูดีแต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นตัว O ครับ <laughs> มันจะเป็นการตกและได้อะไรมาว่าอ่ะนี่ครับมันจะได้สิ่งที่เรียกว่า bottle fish ก็คือปลาขวดฮะปลาขวดはい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Flotsam เรืออับปางลอยน้ำใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับเรือ m a s t r o f กันอีกเช่นเคยนะครับ เพิ่งเห็นว่ามีการเขียนชื่อเรือเนี่ยเอาไว้ที่ด้านหน้าแบบนี้กันด้วยนะเนี่ยตอนนี้เล่นถึงไหนกันแล้วเนี่ยก็ได้มีการสร้างสิ่งที่จำเป็นเบื้องต้นเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่จุดที่เป็นการตากไม้เปียกเนี่ยให้กลายเป็นไม้แห้ง มีเรื่องเกี่ยวกับจุดที่นำตัวไม้แห้งนั้นมาทำการเปลี่ยนให้มันกลายเป็นไม้แพงแบบนี้กันได้ มีที่นอน มีจุดเปลี่ยนขยะพลาสติกให้กลายเป็นตัวfloater หรือก็คือเหมือนกับเป็นถังลอยน้ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าทำการ salvage ทำการเก็บเกี่ยวของตรงนี้เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ถึงเวลาออกเดินทางกันต่อนะครับ แล้วก็อย่างนึงก็คือตอนนี้กำลังทำการ research เรื่องเกี่ยวกับ rope crafter กันอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นการ craft เชือกกันได้แล้ว แต่ว่าเรื่องกับตัวเชือกเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องใช้สิ่งที่เรียกกันว่า seaweed เหมือนกับเป็นสาหร่ายเนี่ยในการทำตัวเชือกนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการ research เสร็จเรียบร้อย ยืนนิ่งกันเลย <laughs> เกิดอาการว่างงานนะครับอ่ะงั้นก็ออกเดินทางกันต่อดีกว่านะครับ ซึ่งเดาว่าสาหร่ายเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าตัวก้อนเขียวๆก้อนนี้นะครับงั้นก็ทำการออกเดินทางกันเลย เย้คำถามครับ เวลาเราขยับเรือเนี่ย ถ้าหากใครที่แบบไม่ได้อยู่บนเรือ มันจะเดินทางมาด้วยหรือเปล่า <laughs> แต่ตอนนี้ทุกคนอยู่บนเรือก็โอเค safe safe ไปกันแล้วกันนะครับงั้นก็ออกเดินทางกันเลยขณะนี้ก็จะมีเหมือนกับเป็นพลาสติก มีสาหร่ายแล้วก็เอ๊ะ มีหอคอยที่มีลูกกระตาด้วยนะครับ มันคืออะไรอ่ะ เป็นประภาคารงั้นเหรอ อ๋อ สามารถทำการส่ง scout ได้ แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะขยาย landmark โดยรอบๆพื้นที่นี้ได้ ก็คือเหมือนกับว่าส่งคนเนี่ยไปทำการสำรวจพื้นที่โดยรอบได้เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นที่สูงนั่นเองนะครับ อ๋อ เหมือนกับเป็นโบสถ์เลยเนอะก็เลยสามารถขึ้นไปสำรวจได้ แล้วก็สิ่งนี้ครับนี่ มันจะเป็นจุดที่เราสามารถสั่งเก็บกวาดเนี่ยได้เช่นกันนะครับ นี่ก็คือจะเป็น seaweed ในที่สุดก็เจอเจ้าจนได้นะครับถึงเวลาที่ต้องนำ seaweed เนี่ยมาทำการทำสิ่งที่เรียกว่าตัวเชือกนะครับไหนดูซิอ๋อทำการ craft ไอ้ตอนนี้ทำการ craft เรื่องเกี่ยวกับตัว rope crafter ได้แล้วนะครับ แต่ว่าแผ่นไม้ไม่พอ <laughs> แผ่นไม้ไม่พอเสียงานนะครับงั้นก็เดี๋ยวขอรอเวลาในการทำเรื่องเกี่ยวกับไม้กันก่อนกันละกันนะครับนี่คือวิธีการทำแผ่นไม้ของเกมนี้นะครับโดยการเอาไม้แห้งเนี่ยมาวางเอาไว้แล้วก็ดึงเชือกที่คล้องกับ เลื่อยหมายถึงเลื่อยจริงๆอ่ะ <laughs> เลื่อยมืออันใหญ่ๆที่เอามาแกว่งกันอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะครับโอ้ขอพอเหรอขอพอแล้วก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับเดี๋ยววางไว้ที่ตรงนี้กันละกันนะซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆมีการแบ่งส่วนนะครับว่าฝั่งล่างซ้ายของเรือเนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยจะมีที่อยู่อาศัยฝั่งนี้การค้าฝั่งนี้นะซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมีการย้ายพวก research เนี่ยมาล่างขวากันด้วยจะได้ว่ามีการแบ่งเป็นโซนๆไปนะครับแต่ตอนนี้ขอแบบวางได้วางไปก่อนกันละกันเนอะตอนนี้ก็จะเริ่มทำการสร้างตัว Rope Crafter มีการเก็บ seaweed เข้ามากันแล้วนะครับแล้วก็ปัญหาถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลังเก็บของตอนนี้คลังเก็บของของเรือของเรานะครับมันจะเก็บได้แค่100ชิ้นเท่านั้นเอ๊ะ อ๋อ รู้สึกว่าจะมีการสำรวจเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับนี่ทำการ scout region เสร็จเรียบร้อยกันแล้วก็คือมาดูที่แผนที่ โอ้นี่ครับเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ยังไม่มีการสำรวจอะไรเลยนะอยู่ดีก็มีการเปิด map ขึ้นมาแล้วก็เจอกับ เขาเรียกนะจุด spot ต่อไปก็คือสามารถทำการสำรวจอย่างเงี้ยต่อไปไปทอดๆกันได้จะได้แบบว่าเห็นแผนที่เนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะดูสิตรงนี้แบบว่ามีปลามีรถด้วยเหรอมีรถมีแคมป์ด้วยเหรอรู้สึกว่าจะมีควันไฟขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็มีนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตตอนเนี้ยอาหารกำลังขาดแคลนเพราะว่าอาหารเหลือแค่มื้อเดียว <laughs> เกมนี้เรื่องเกี่ยวกับอาหารมันจะกิน1หน่วยต่อคนต่อวันด้วยกันนะครับก็คือตอนเนี้ยเหลือแค่3อย่างเท่านั้นก็คือผมจะต้องรีบไปหาอาหารหรือไม่ก็ต้องรีบทำอาหารโดยด่วนกันเลยนะครับแต่ตอนเนี้ยต้องรีบทำเชือกที่แบบเป็นสิ่งก่อสร้างในขั้นต่อไปกันก่อนกันละกันนะครับทำการรีบๆสร้างมาหน่อยเอาไม้แห้งมาทำการเปลี่ยนมากันอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีอะไรน่าเก็บไหม ตรงนี้มีแต่กู๊ดนะครับแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับกู๊ดหรือเฟอร์นิเจอร์ผมว่าตอนเนี้ยยังไม่ได้ใช้มากก็ข้ามๆไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บส่วนที่เหลือนะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บเรื่องกับตัวพลาสติกกันอยู่แล้วตอนนี้โอ้กำลังทำการสร้างที่ craft เชือกกันแล้วนะครับ เย่ทำการสร้างเสร็จกันแล้วนะครับสร้างเสร็จแบบเงียบๆกันเลยทีเดียวตอนนี้ก็ได้ที่ craft เชือกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยการใช้ seaweed เนี่ย2อันในการเปลี่ยนเป็นเชือกได้1เส้นนะครับงั้นก็เปลี่ยนมันทั้งหมดเลยกันละกันนะครับเพราะว่าเชือกเนี่ยมันจะเอาไปใช้ในการสร้างสิ่งขั้นต่อไปก็คือนี่ครับ มันจะเป็นตัว drying rack กันแหละก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวจุดที่เราสามารถทำการตากไม้กันได้ซึ่งมันจะมีจุดตากไม้ที่แบบเป็นขั้นอัปเกรดก็คือเป็น Big Drying Rack นั่นเองนะครับเป็นการใช้ floater 2กับเชือก2เนี่ยในการแบบว่า แขวนมาเนี่ยน่าจะ3อันแล้วมั้งเพราะว่าโลโก้มันแบบว่าเป็น3อันนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เก็บซีวีเรียบร้อยเก็บพลาสติกเรียบร้อยแล้วด้วยเก็บกันเร็วเหลือเกินนะเนี่ยอ่ะงั้นก็ออกเดินทางกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับอยากจะเดินทางไปข้างหน้านู้นหน่อยเพราะว่าอยากจะเห็นว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันมีอาหารหรือเปล่าเพราะตอนนี้อาหารแบบว่าขาดแคลนกันพอสมควรกันเลยนะครับทำการออกเดินทางเย่เดินทางมาแล้วครับเจอไม้เหรอต้องแวะเก็บไหม อ่ะแวะเก็บหน่อยก็แล้วกันขณะนี้อุตส่าห์มีไม้ลอยน้ำมันก็น่าเก็บจังเลยนะครับอ่ะทำการสั่งเก็บไปแบบนี้แล้วก็ตอนเนี้ย มันพอไหมหมายถึงว่าคลังเก็บของนะครับเพราะเมื่อกี้จะบอกว่าเรือของเราเนี่ยเก็บของได้100ชิ้นถ้าเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะเก็บของเพิ่มไม่ได้แสดงว่าต้องมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า storage เพิ่มเติมกันด้วยนะครับซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยจะมีเป็น small storage yard ซึ่งจะสามารถเก็บวัตถุดิบเนี่ยได้20อันต่อ1จุดนะครับงั้นก็ขอสร้างมาเพิ่ม2จุดเลยก็แล้วกันนะอ่ะแล้วก็ตอนนี้โอ้นี่ครับ นี่กำลังนำสาหร่ายเนี่ยมาบดม้วนกันเป็นเชือกนะครับแอนิเมชันใช้ได้เหมือนกันแล้วก็เอ๊ะ <laughs> ด้านนี้ก็กำลังทำการปั่นไฟฟ้าให้กับเรือกันอยู่นะครับเรือเราใช้พลังงานไฟฟ้าแบบพลังงานแรงปั่นเนี่ยในการชาร์จพลังนะครับก็ดูดีเหมือนกันละเนอะอ่ะแล้วก็ทีนี้มาพูดถึงอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นด้านขวาตรงนี้นะครับนี่ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บอกว่า Drifter ตอนเนี้ยมีการ level up เกมนี้มีเรื่องเกี่ยวกับ level up กันด้วยนะครับก็คือเรา Drifter ของเราทุกคนเนี่ยจะเมื่อทำการทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีการเพิ่ม EXP ซึ่งมันต้องการ EXP 1,000 หน่วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเวลามันเต็มหลอดเนี่ยมันจะกลายเป็นค่าความรู้ด้วยนะคือโลโก้เนี่ยเหมือนกับค่า knowledge ค่าความรู้กันเลยนะครับซึ่งเราก็สามารถทำการได้รับค่าความรู้มาได้แล้วก็ยังได้รับเรื่องเกี่ยวกับ status เพิ่มเติมให้กับตัวละครของเรานะครับอย่างครับซึ่งคนเนี่ยตอนนี้มันเป็นแบบเป็นขั้นที่3ก็คือ craft เร็วขึ้น 30% ใช่ไหมเมื่อทำการอัพไปปุ๊บ ก็จะมีการบวกอีก 10% กลายเป็น 40% การ craft นะครับก็คือสามารถทำพวกของ craft พวกเนี้ยได้เร็วมากขึ้นกันแล้วนะครับงั้นก็อัพคนอื่นด้วยคนนี้จะเป็นสาย salvage อีกคนหนึ่ง from bread ใช่ไหมก็จะเป็นสาย fishing สายตกปลานะครับเดี๋ยวต้องมีการเรียกวิจัยการตกปลากันด้วยเดี๋ยวขอดูการวิจัยก่อนก็แล้วกัน การวิจัยตอนนี้นะครับก็คือเราทำการวิจัยที่ craft เชือกเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ถัดมาเนี่ยพออยากจะได้สิ่งนี้ครับนั่นก็คือตัว fishing chair เป็นเก้าอี้ตกปลานะครับก็คือมีเก้าอี้ตกปลาแล้วก็มีstick fish stick เหรอเป็นที่เสียบ ปลาหรือเปล่าแท่งปลา <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ทำการวิจัยไปก่อนโดยการใช้ค่าความรู้แค่2เท่านั้นเองนะครับตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับตัวเชือกเนี่ยเราก็จะเริ่มได้กันมาส่วนหนึ่งกันแล้วนะครับเราก็สามารถสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัว Big Drying Rack ได้นี่มันจะเป็นแบบว่าสูง3ชั้นกันเลยนะครับซึ่งเนี่ยเราจะทำการสร้างเพิ่มก็ได้หรือว่าจะทำการอัปเกรดก็ได้เหมือนกันนะครับคือเพิ่งมาสังเกตว่ามันจะมีปุ่มอัปเกรดเหมือนกันนะเป็นการใช้เชือกเพิ่มเติมเนี่ยอีก2ก็สามารถทำการอัปเกรดกันได้แล้วนะครับซึ่งถ้ามาเทียบปริมาณเนี่ยขั้นแรกใช้ floater 2แล้วก็ขั้นถัดมาเนี่ยจะบวกเชือกอีก 2 ก็คือจะสร้างใหม่หรือกดอัปเกรดเนี่ยใช้วัตถุดิบเท่ากันเลยนะครับ เอ้า ตอนนี้เข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนกันซะแล้วนะครับตอนนี้เหล่า drifter ก็จะเข้าไปนอนกันนะครับ แล้วก็ระหว่างนอนนี้ทำการเขยื้อนเรือก่อน <laughs> เก็บไม้เสร็จแล้วนะครับงั้นก็ทำการเขยื้อนเรือเนี่ยมาที่ตรงนี้นะครับ มีทั้งสาหร่ายจะได้ทำเชือกต่อได้แล้วก็นี่ มันจะเป็นตัวซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว canned food มีอาหารกระป๋องอยู่ด้วย โอ้อย่างนี้รีบส่งคนไปสำรวจเก็บมาโดยด่วนกันเลยนะครับ เพราะว่าอาหารของเราเนี่ยกำลังจะหมดลงในตอนเช้ากันแล้ว เช้าวันใหม่กันแล้วนะครับ ตอนนี้อาหารก็โดนกินไปจนไม่เหลือกันแล้วนะครับ ตอนนี้อาหารกระป๋องของเราเหลือศูนย์กันเลยนะ เดี๋ยวต้องไปทำการสำรวจไปเก็บอาหารเนี่ยมากันโดยด่วนกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มี drifter ชื่ออะไรเนี่ยสรุป <laughs> ตรงนี้นะครับผมเห็นตอนแรกอะผม part แรกผมเห็นเป็นตัว D ใช่ไหมก็เลยอ่านเป็นบูดี้ทูดีแต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นตัว O ครับ <laughs> ด้านซ้ายอะอ่านเป็น O กับ D ก็ได้ใช่ไหมแต่ด้านขวานี่เขียนตัว O ชัดเจนกันเลยนะครับ มันควรอ่านว่าอะไรอะบูอี้เหรอ บูวี่บูอี้ทูวี่ช่างมันเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าก็เป็นคนที่แบบเป็นสายซาวเวทนั่นเองนะครับ เป็นสายสำรวจที่จะสามารถเก็บเกี่ยวทรัพยากรเนี่ยได้มากขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทยอยหยิบอาหารเนี่ยมาที่เรือมาที่แพของเรากันแล้วนะครับแล้วก็นี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว จุดตากไม้แบบเป็น 3 ชั้นนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถทำการกดอัปเกรดต่อกันไปได้เลย โดยการใช้เชือกเนี่ยเพิ่มเติมอีก2นะครับ แต่ว่าเชือกหมดหรอ เชือกรู้สึกว่าจะหมดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปเก็บ seaweed มา แล้วก็จะสามารถทำการอัปเกรดเนี่ยให้กลายแบบเป็นขั้น 2 ทั้งหมดเลย จะได้สามารถตากไม้เปียกเนี่ยได้เยอะแล้วก็เร็วมากขึ้นกันด้วยนะครับทำการสั่งอัปเกรด อัปเกรด ในขณะที่ฝั่งหนึ่งกำลังทำการอัปเกรดนะครับ ตอนนี้การ research ก็ทำเสร็จเรียบร้อยกันแล้ว นี่ตอนนี้เราก็สามารถทำการสร้างสิ่งที่เรียกว่าจุดตกปลากันได้แล้วนะครับ Fishing Chair นี่ครับ มันจะเป็นจุดที่เราสามารถทำการตกปลากันได้นะงั้นก็สร้างแบบว่าข้างๆตรงนี้ไปเลยกันละกันนะครับ นี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจุดหาอาหารของเรากันต่อไปนั่นเองนะครับ โดยการใช้ตัว Fishing Chair แล้วก็จากนั้นเนี่ยเมื่อได้ปลามาปุ๊บ รู้สึกว่าจะต้องเอาปลาเนี่ยมาทำที่ตรง Fish Stick เหมือนกันนะครับ โดยการใช้แผ่นไม้อ้าวแผ่นไม้ก็ต้องการเพิ่ม เชือกก็ต้องการเพิ่ม โอ้ต้องการทุกอย่างเลยตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้ต้องการทุกอย่างกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่เนื่องจากว่าเรามีเชือกกันแล้วนะครับ สามารถทำการอัปเกรดจุดตากไม้เพิ่มเติมกันได้ เราก็ได้รับไม้แห้งมาเยอะขึ้น แล้วก็เอามาทำเป็นแผ่นไม้เนี่ยได้เยอะขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆทำการอัปเกรดกันไปเรื่อยๆแล้วเนอะตอนนี้ของเราก็กลายเป็น 10 แล้วนะครับ ก็ได้มีการหยิบตัวอาหารกระป๋องเนี่ยมาเพิ่มเติมกันแล้วก็อยู่ได้อยู่ประมาณสัก 3 วันหรือ 4 วันด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยปัญหาถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องน้ำเนี่ยตอนเริ่มต้นมันจะมีเป็น solar still ให้กับเรานะครับ ก็คือเป็นการ แบบค่อยๆผลิตตัว น้ำจืดเนี่ยออกมากันอยู่เรื่อยๆแต่ว่าต้องใช้ floater 6 อันแล้วก็ใช้ไม้อีก 5 ใช้ไม้เยอะเหมือนกันนะ เรียกได้ว่าใช้ไม้กันมหาศาลมากเลยนะครับหมายความว่าช่วงแรกเนี่ยน้ำเบื้องต้นยังพอไหวงั้นก็รีบข้ามมาทำเรื่องเกี่ยวกับที่ตากไม้ทำเชือกทำที่ตากไม้แล้วก็มาเรื่องเกี่ยวกับการตกปลากันต่อไปตอนนี้คนงานสาย fishing ของเรานะครับนี่เป็นสายตกปลาแบบว่ารักการตกปลามากบวกค่า moral ถึง2กันเลยทีเดียวนะครับก็คือ love my job เนี่ยบวกอีก2แล้วก็เหมือนจะเหมือนกับว่าเป็นการเพิ่ม EXP ป่ะเหมือนจะเพิ่ม EXP ให้แบบมันได้แบบเยอะมากขึ้นประมาณนี้นะครับดีมากดีมากแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวทำอะไรก่อนดี ทำเรื่องเกี่ยวกับตัว fish stick ก่อนกันละกันนะครับนั่นก็คือจุดที่เราสามารถทำการ ทำอาหารจากปลาหรือเปล่า <laughs> อ่านแล้วก็ยังงงๆเหมือนกันนะครับมันเขียนว่า slowly dry fish ก็คือทำให้ปลาเนี่ยค่อยๆแห้งคือเกมเนี่ยเริ่มต้นมาเราไม่ได้แบบว่ามีกองไฟอะไรตรงไหนนะครับก็คือเป็นการที่ใช้เรื่องเกี่ยวกับตัวการตากแห้งแบบเพียวๆกันไปเลยนะตอนนี้ก็กำลังทำการสร้างตัว fish stick กันอยู่นะครับส่วนจุดตกปลาเนี่ยมันจะเป็นการตกและได้อะไรมาว่า นี่ครับมันจะได้สิ่งที่เรียกว่า bottle fish ก็คือปลาขวดฮะปลาขวด <laughs> ได้รับเรื่องเกี่ยวกับปลาขวดกันมานะครับคือเหมือนประมาณว่า พื้นฐานของเกมนี้เนี่ยมันเป็นโลกที่ล่มสลายแล้วก็แบบว่ามันมีขยะอยู่เต็มไปหมดเลยพวกปลาก็ได้รับอิทธิพลจากพวกขยะพวกนี้มากันด้วยนะครับนี่มันจะเป็นจุดโอ้อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มันจะเป็นเหมือนกับเป็นปลาที่อยู่ในขวดพลาสติกนะครับโอ้โหเห็นแล้วรู้สึกว่าไม่มีการรักโลกกันเสียเลยนะครับนี่คือผลจากการที่ใช้พลาสติกเยอะเกินไปนะก็คือแบบว่าพวกปลาเนี่ยมันจะมีขวดพลาสติกติดมาซึ่งอันเนี้ย3ตัวจะทำเป็น dry bottle fish ได้1อันนะครับได้3จาก3เหลือ1เหรอโอ้ต้องตกปลา3ตัวเพื่อได้ปลามา1ได้อาหาร1ที่แล้วก็มันเป็นอาหารที่จะมี pollution มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับพิษเนี่ยติดมากันด้วยนะครับคือถ้าหากว่ากินอาหารที่แบบว่าเป็นแบบมีพิษเยอะๆเนี่ยก็จะมีอาการป่วยกันได้เหมือนกันนะครับแย่จังเลยตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย สำรวจเรียบร้อยพวกเฟอร์นิเจอร์ไม่เอานะครับงั้นก็ ออกเดินทางเลยก็แล้วกันเพราะตอนนี้ก็ได้มีการเก็บทรัพยากรเนี่ยเสร็จไปที่เรียบร้อยกันแล้วงั้นก็เดินทางไปต่อเลยก็แล้วกันนะครับไปไหนดี ด้านซ้ายตรงนี้ไหมรู้สึกว่ามันจะมีเหมือนกับเป็นแคปอ๋อเรือชน <laughs> เรือชนตึกไปแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงกันอย่างรวดเร็วกันแล้วนะครับไหนดูซิ อันนี้ก็จะมีเกาะที่มีมีซีวิตอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านซ้ายโอ้อะไรกันเนี่ยเราเจอกับ Rescue ให้เราไปช่วยเหลือคนกันแล้วนะครับแล้วก็มีการบอกได้ว่าคนคนนี้เนี่ยชื่ออะไรมี skill ด้านไหนนะครับนี่เป็นสาย construction งั้นเหรอเป็นสายสร้างแต่ความชอบดันเป็นสาย crafting กับสาย research ซะงั้นนะครับความจริงเกมเนี่ยถ้าหากผมจะเน้นผมว่าผมเน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับสายความชอบน่าจะเหมาะสมมากกว่าเนอะงั้นตอนนี้รับมาเลยไหมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนกำลังจะหมดวันเดี๋ยวค่อยรับพรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยรับพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับงั้นตอนเนี้ยผมว่าผมไปเก็บ seaweed ก่อนดีกว่าเพิ่งเห็นว่ามี seaweed อยู่ตรงด้านนู้นนะครับพลังงานเหลือใช่ไหม พลังงานเหลือก็ขอแวบมาเก็บตรงนี้กันก่อนกันละกันนะครับแล้วก็เอ๊ะ อ๋อ จุดเก็บน้ำโอเคอย่างน้อยๆก็มีเรื่องให้ทำก่อนละ <laughs> ไปเก็บน้ำกันก่อนเลยกันละกันนะครับต้องการน้ำเพิ่มพอดีเลยงั้นก็สั่งเก็บ seaweed ตรงนี้สั่งเก็บ พลาสติกไว้ก่อนเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้สองนี้เนี่ยให้เรากันก่อนกันละกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้เรื่องเกี่ยวกับจุดที่เป็นการทำอาหารแบบอาจจะแบบมีพิษหน่อยในช่วงแรกมานะครับเดี๋ยวค่อยๆทำการอัปเกรดกันไปกันละกันนะแล้วเจ้านี่ล่ะ Chop shop ร้านหั่นร้าน shop นั่นเองนะครับมันคืออะไรกันละเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไงดีเดี๋ยวให้โซนอาหารเนี่ยเป็นโซนฝั่งนี้ไปกันละกันนะครับงั้นก็ขอทำทางเพิ่มเติมกันหน่อยเอ๊ะเรือผมจะเริ่มเอ๊ะมันเริ่มยาวไปหรือเปล่า <laughs> มันเริ่มยืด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 ออกไปออกไปออกไปเรื่อยๆกันแล้วนะครับเห็นทีคงต้องมีการแบ่งโซนกันแบบให้ดีกว่านี้แหละเนอะอ่ะงั้นก็เดี๋ยวขอมาดูที่ส่วน research หน่อย ฝั่ง research จะทำการขยายต่อมาแบบนี้ฝั่งด้านนี้ก็เดี๋ยวขยายรอเอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวขอลองสร้างตัวอะไรนะ ตัว chop shop อันนี้ดูสักหน่อยกันแล้วกันนะครับว่ามันต้องใช้งานยังไงกันบ้างเช้าวันใหม่กันแล้วนะครับเหล่า drifter ของเราเนี่ยก็มีการกินข้าวดื่มน้ำกันให้เรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำงานกันเลยนะครับมาตอนนี้เราก็จะไปพา drifter คนใหม่มากันได้แล้วนะครับทำการสั่งช่วยเหลือกันเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้นี้เพิ่งลืมคิดไปว่าอะไรนะยังไม่ได้มีการสร้างบ้านรอเอาไว้นะครับก็มีการสร้างตัว solo tent เนี่ยเพิ่มเติมมาเพราะตอนนี้เราต้องการเตียงนอนเพิ่มเติมกันแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังไปช่วย drifter อีกคนหนึ่งนะครับนี่ โบอี้ก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับแล้วก็พาคนใหม่มาแล้วเย่พาเขามาแล้วนะครับแล้วก็มีการเก็บอะไรเนี่ย firewood เหรอ ไม้ไฟอ๋อมันกับเป็นพวกเชื้อเพลิงใช่ไหมเหมือนกับเป็นถ่านอะไรพวกนี้นะครับมันก็สั่งซาเวตมาด้วยแล้วก็ตอนนี้ขอต้อนรับ อะไรบูบี้เหรอขอต้อนรับบูบี้เข้าสู่อาณานิคมของเรากันแล้วนะครับเป็นสาย construction เนี่ยสูงมากคือถนัด construction มากเลยนะครับแต่ว่าความชอบเนี่ยดันไปสาย research กับสาย crafting นั่นเองนะครับเดี๋ยวเวลาเอาเลเวลเนี่ยผมจะเน้นไปที่ค่าความชอบของเขาไปกันละกันเนอะอ่ะแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวจะขอทำการย้ายของบางอย่างหน่อยกันละกันนะครับก็คือเริ่มจากตัวพลาสติกรีไซเคิลเนี่ยมันจะมีปุ่มที่เราสามารถ deconstruct ได้ก็คือสามารถทำการรื้อมันออกมานะครับซึ่งตัว research ก็จะรื้อตามไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะย้ายมาที่ฝั่งด้านขวาตรงนี้แทนนั่นเองนะครับมีอะไรบ้างนะจะมีในกับตัวพลาสติกเอาพลาสติกหมด <laughs> เดี๋ยวค่อยๆทำการ deconstruct ไปก่อนกันละกันนะครับ แล้วก็ทำการเก็บเพิ่มเติมมาด้วยแล้วก็ตอนนี้ทำการสำรวจเกาะที่มีน้ำเนี่ยครบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็เลยน้ำมาประมาณนึงนะ แต่ตอนนี้เรามีคนมากขึ้น แสดงว่าอาหารกับน้ำก็ต้องกินเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีจุดตกอะไรจุดทำอาหารเนี่ยเพิ่มเติมกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าละเนอะตอนนี้ก็มาทำการสร้างตัว ที่รีไซเคิลพลาสติก แล้วก็อะไรวะตัว research สร้างที่รีไซเคิลพลาสติกเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ที่ research แห่งใหม่ก็กำลังจะตามมาติดๆกันเลยนะครับ ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้ก็จะมีพื้นที่เนี่ยสำหรับการทำสิ่งนี้กันต่อไปนะครับ นั่นก็คือ solar still จุดผลิตน้ำนั่นเองนะครับ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ขนาด 4x4 กันเลยนะครับ แล้วก็ใช้ floater 6 กับแผ่นไม้อีก 5 อันเลยเหรอ โหเรียกได้ว่าใช้แผ่นไม้ได้เปลืองเปลืองเหลือเกินนะครับ ถ้าไม่มีที่ตากไม้เยอะขนาดนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะลำบากในระดับหนึ่งกันแล้วเนี่ยอาจทำการสั่ง craft แผ่นไม้มาเยอะๆกันเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวเชือกกันด้วย ส่วนพลาสติกก็ สั่งแบบเป็น auto ไว้กันละกันนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามีเศษพลาสติกปุ๊บ ก็ทำการเปลี่ยนให้มันกลายเป็นตัว floater กันต่อไป แล้วก็การ research นะครับ โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่ามีการ level up กันอีกแล้วนะครับ นี่ ก็คือจะเป็นอิงนะครับที่เป็นสาย crafter งั้นก็ทำการ craft ให้ดีมากขึ้น แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นสายตกปลาที่ก็ตกปลาได้เร็วมากขึ้นกันด้วยนะครับ ดูสิตอนนี้ก็เริ่มมีอาหารการกินกันแล้วนะครับ แต่เป็นอาหารที่เรียกว่ามันจะมีพิษสักหน่อย <laughs> ไม่มีพิษนะครับ ถ้าหากว่าเราทำอาหารแบบนี้ไป แต่ก็เป็นแค่ช่วงแรกไปละเนอะและนี่ล่ะ Chop Shop นะครับ ก็คือสามารถนำตัว seaweed เนี่ย2อันมาทำเป็นอาหารได้ อ๋อ seaweed เนี่ยนอกจากทำเชือกได้แล้ว ก็สามารถทำเป็นอาหารกันได้ด้วยนะครับ แต่มันไม่ค่อยคุ้มละเมืองเพราะว่ามันเป็น seaweed salad ที่มีแบบค่าความเป็นพิษเนี่ยสูงถึง 15 แถมคุณภาพเนี่ยต่ำต่ำกันอีกด้วยนะครับ ถ้าเป็นปลาก็อ๋อระดับเดียวกัน แต่ว่าน่าจะโอเคกว่าละเมืองอ่ะ แล้วก็อย่างนึงก็คืออะไร มันจะมีเป็น seaweed sheet แล้วก็มี bird crow เหรอ เป็นอาหารของนก อันนี้รู้สึกว่าจะมีการเลี้ยงนกกันด้วยนะครับ ก็คือนำปลาแบบว่า อะไรเนี่ย ไม่มีขวดงั้นเหรอ มันจะมีปลาแบบว่าที่เป็นโลโก้ที่มีขวดพลาสติกอยู่กับอันที่ไม่มีขวดพลาสติกกันด้วยนะครับ หมายความว่าจะต้องมีเครื่องที่เป็นการนำตัวพลาสติกออกเพิ่มเติมกันด้วย งั้นก็ต้องมาดูที่การ research การ research นะครับ นี่ไง เห็นเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Unbottler ก็คือเป็นตัวเครื่องที่จะสามารถดึงขวดพลาสติกเนี่ยออกมาจากตัวปลากันได้ นี่ไง ก็คือเป็นเครื่องที่ใช้ค่าความรู้ 4 เลยเหรอ ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วมีอะไรจำเป็นต้องวิจัยก่อนไปไหมเนี่ย ผมว่าเนี่ยมันใช้แต่วิจัยหนักเกินไป งั้นก็ขอมาทำสิ่งนี้กันก่อนนะครับ นั่นก็คือตัว Salvage Boat ก็คือเป็นการออกสำรวจในการสร้างเรือเนี่ยในการเดินทางกันได้นั่นเองนะครับ จะได้แบบว่าไม่ต้องให้อะไรนะเหล่า drifter เนี่ยลงน้ำเพราะทุกครั้งที่เขาลงน้ำมันจะเหมือนกับมีค่าความเปียกติดอยู่ด้วย ก็คือจะเป็นการติดลบไปนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เช้าวันใหม่ เดี๋ยวขอเช็คแผนที่ก่อน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวจะต้องมีการไปหาของเพิ่มซึ่งเราจะต้องการอะไรไม้มีพอไม้พอไหมเนี่ย <laughs> ผมกลัวว่าไม้มันจะไม่พอไปนะครับ แล้วก็ต้องการ solar still เนี่ยเพิ่มด้วยเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับน้ำเนี่ยมันเขียนว่าเป็น slowly คือมันได้แบบช้าๆ ถ้าช้าเกินไปเนี่ยน่าต้องมีการสร้างแบบหลายๆอันกันหน่อย งั้นก็ต้องไปหาไม้เพิ่มไหนดูสิ ด้านขวาตรงนี้มีไม้อยู่นะครับ แล้วก็มีหอคอยเนี่ยให้ทำการสำรวจได้ด้วยงั้นก็ไปกันเลยนะครับ นี่โอ้มีไม้หลายที่เลยฮะงั้นก็มาจอดรอตรงนี้ก่อนเลยกันละกันนะครับไหนดูเรือหน่อยสิ ขณะนี้ก็คือจะเป็นเศษไม้นะครับทำการสั่งเก็บมาส่วนเกาะนี้ออกก่อนตอนนี้มันบอกว่าให้ใช้เครื่องมือนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีเครื่องมือในการสำรวจได้งั้นก็ปล่อยไปก่อนงั้นตอนนี้รีบมาเก็บไม้กันก่อนเลยนะครับ คือตอนเนี้ยผมมีไม้เปียกอยู่ศูนย์กันแล้วนะ เพราะว่าเราตากเร็วเกิน <laughs> ตากเรื่องเกี่ยวกับไม้เร็วซะจนแบบว่าแบบอะไรนะไม้ที่เราเก็บมาเนี่ยโดนตากแห้งจนเกลี้ยงกันเลยนะครับ แล้วก็เอามาแปรรูปกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ทำการสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัว solar still เพิ่มเติม แต่ว่าตัว floater เนี่ยก็เริ่มไม่มีแล้วเหรองั้นแสดงว่าต้องไปเก็บพลาสติกด้วย เฮ้ย เก็บหลายอย่างแฮะ <laughs> งั้นก็เดี๋ยวทำการเก็บข้างหน้านี้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทำการถอยหลังไปเก็บตัวพลาสติกกันต่อนะครับ เก็บไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หน่วยเก็บไม้ของเราก็กำลังว่ายน้ำกลับมากันอยู่นะครับ จะเห็นว่ามันมีเราติด-1เพราะว่ามันเป็นอะไรนะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าความเปียกกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยจำเป็นต้องมีการรีบ research เรือเนี่ยโดยเร็วที่สุดกันเลยนะครับ อาจทำการถอยหลังมา แล้วเราก็เก็บพลาสติกกันต่อได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการสร้างจุดเก็บน้ำกันต่อไป ไม่ใช่จุดเก็บน้ำเป็นจุดผลิตน้ำมากกว่านะครับ มันจะเป็นจุดที่แบบว่าใช้แบบอะไรนะ เป็นพลาสติกคลุมเป็นห้องมาแล้วค่อยแสงอาทิตย์เนี่ยทำการเปลี่ยนน้ำเกลือใช่ไหม salt water ให้กลายเป็น fresh water นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยต้องใช้เวลานานมาก <laughs> สมกับที่เขียนว่า slowly จริงๆกันเลยนะครับ แต่มันก็ผลิตได้เรื่อยๆนะ ผมคิดว่าวางเยอะๆไปเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันอยู่ได้นะครับ อาจจะแค่ต้องใช้เวลาในการเก็บพลาสติกมาทำเป็นตัว floater เสียเวลานำไม้มาทำเป็นแผ่นไม้กันสักหน่อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะค่อยๆสร้างกันไปก็แล้วกันนะ ซึ่งต้องขอดูก่อนว่ามันผลิตน้ำเนี่ยได้เร็วแค่ไหน แต่ตอนนี้ถ้าหากดูจาก speed เนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก 1 จุดต่อ 1 คน คือ 1.1 คนเนี่ยน่าจะไหว แต่ว่าของไหวไหม <laughs> ของจะไหวไหมเนี่ยอ่ะงั้นก็ขอเก็บพลาสติกกันก่อน เก็บพลาสติกเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับแต่ว่ายังสร้างกันไม่เสร็จเลย <laughs> ยังสร้างกันไม่เสร็จไม้ที่เก็บมาก็ยังไปเอาไปตากกันสักทีหนึ่งนะครับอ่ะงั้นก็ระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวขอเตรียมตัวออกเดินทางกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับตอนนี้ต้องการอะไรบ้างนะต้องการแผ่นไม้เพิ่มหรือเปล่าตอนนี้ต้องการไม้เพื่อที่จะเอามาใช้ในการตากซะมากกว่างั้นก็เดี๋ยวมาเก็บซีวิตตรงนี้พร้อมกับไม้เลยก็แล้วกันนะครับนี่ตอนนี้เราก็แบบว่าเหมือนเข้ามาในโซนป่าป่ะจากแรกที่แบบว่าเป็นโซนเมืองก็มีแบบเป็นโซนป่ามากันแล้วนะครับเดี๋ยวทำการตอนนี้กันก่อนแล้วก็ถ้าหากว่าขาดอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ทำการหยิบไปกันแล้วกันนะครับคือตอนนี้คลังมันเริ่มเต็มอ่ะคือคลังมันแบบว่าใกล้จะเต็มกันแบบเต็มทีกันแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้เริ่มแบบเคลียร์ของแล้วก็ค่อยทำการสั่งเก็บเกี่ยวไปกันละกันเนอะอ่ะแล้วตอนนี้เดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนอะไรนะแผ่นไม้แห้งให้กลายเป็นแผ่นไม้แล้วก็รีบสร้างตัวจุดผลิตน้ำเนี่ยเพิ่มเติมโดยด่วน ในที่สุดก็สร้างจุดผลิตน้ำครบทั้ง4จุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับหวังว่าจะผลิตน้ำทัน <laughs> เพราะมันผลิตได้แบบช้ากันมากๆกันเลยนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการเก็บทรัพยากรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้เริ่มจะขาดแคลนเรื่องเกี่ยวกับพลาสติกกันแล้วนะครับตอนนี้ใช้ floater ไปเยอะกันพอสมควรนะเดี๋ยวต้องมีการไปหาพลาสติกมาเพิ่มนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการแจ้งเตือนว่ามีคนเริ่มติดพิษกันแล้วนะครับนี่มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับpollution ก็คือแบบว่าเวลากินอาหารที่แบบมีพิษเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมันจะส่งผลต่อสุขภาพแล้วก็จะมีการติดพิษอะไรพวกนี้กันได้นะครับซึ่งอันเนี้ยเวลาที่โดนติดพิษปุ๊บเหมือนกับเหล่า drifter เนี่ยมันจะแบบเกิดอาการหลับไปแบบตลอดทั้งวันกันเลยก็คือแบบว่าจะต้องแบบพักผ่อนไปประมาณวันหนึ่งซึ่งก็จะเสียโอกาสในการอัปเกรดใช้งานกันต่อไปประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นการเล่นของผมในครั้งนี้นะครับซึ่งตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับการ research ตอนนี้การ research นะครับก็ได้ทำการ research ตัว Salvage Boat เสร็จเรียบร้อยหมายความว่าพร้อมสำหรับการสร้างเรื่องเกี่ยวกับท่าเรือแล้วก็เรือค้นหากันแล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องมีการใช้พลาสติกกันด้วยแสดงว่าเดี๋ยวต้องมีการออกเรือเนี่ยไปเก็บพลาสติกกันก่อนที่ไหนล่ะ <laughs> พลาสติกจ๋าเจ้าอยู่ไหนอ่ะขอเป็นด้านฝั่งนี้กันละกันนะครับเห็นยกคนหนึ่งพอดีอ่ะงั้นก็เดินทางมา เดินทางข้ามถนนมานะครับโอ้พลาสติกหลายที่เลยเยี่ยมมาอ่ะงั้นก็มาจอดรอไว้ก่อนเลยกันละกันนะครับแล้วก็ทำการสั่งเก็บเกี่ยวดีมากแต่ว่าการสะดวกตรงนี้เดี๋ยวขอยกยอดกันไปในครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวขอไปพักกันก่อนนะครับก็ถือว่ามีการสร้างอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมว่าจะเป็นทั้งการอัปเกรดจุดผลิตไม้มีทำอาหารแล้วก็มีจุดเก็บน้ำเนี่ยเพิ่มเติมกันแล้วด้วยและครั้งหน้าเรื่องกับท่าเรือจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน